สวัสดีครับ SAJO Wecon ประเทศไทยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะพามาดูวิธีการเชื่อมต่อระหว่างตัวเจ้าตัว VBOX นะครับกับ Wi-Fi นะครับ แล้วก็เป็นการ add ตัว VBOX นะครับเข้ามาในตัว VNet นะครับเวอร์ชัน2 ของเราด้วยนะครับมาดูวิธีการทำกันเลยเนาะอันดับแรกที่ต้องเตรียมคือมีตัว VBOX นะครับ1ตัวแบบนี้ แล้วก็ทำการเชื่อมนะครับไฟ 24 โวลต์ไว้แบบนี้ ต่อแค่พอร์ตนี้นะครับ แล้วก็ ต่อนะครับตัวเสาอากาศไว้แบบนี้นะครับเสาอากาศแบบนี้นี่ ต่อไว้อย่างนี้เลยนะครับ แล้วตรงนี้เนาะก็ นะครับเราก็เอาสายเอาหัวที่เป็น micro USB แบบนี้นะครับ มาเสียบไว้ตรงนี้นะครับฝั่งหนึ่งเป็น micro USB ฝั่งหนึ่งเป็นตัว USB นะครับ โอเคครับเมื่อต่ออุปกรณ์เสร็จแล้วให้ทำการ on breaker นะครับ เมื่อเราทำการ on breaker นะครับ ไฟ power ตรงนี้มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับมาที่ตัวโปรแกรม VNet Client 2.0 นะครับ แล้วก็ทำการนะครับล็อกอินนะครับด้วย username แล้วครับแล้วก็ password ที่เราสมัครไว้แล้ว นะครับ จากนั้นก็กด sign in เข้าไปได้เลย เมื่อเรากด sign in เข้าไปข้างในเสร็จนะครับ หน้าตาก็จะเจอแบบนี้นะครับ ทีนี้ให้เรามาที่ตรงฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นตรงนี้นี่เขียนว่า VBOX นะครับ ก็เราจิ้มคำว่า VBOX ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเราจะ connect อุปกรณ์นะครับ ด้วยการมาที่ตรงคำว่า connect device นะครับ เราก็จะมันก็จะขึ้นโชว์อุปกรณ์ที่มัน ตรวจพบนะครับ ทีนี้เราจะไปเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ วิธีการก็คือนะครับ ให้ทำการมาที่ตรงนี้ครับ config network โอเค มันจะเด้งมาแบบนี้นะครับ ทีนี้ก่อนที่จะ config network นะครับ ให้เรามาที่ตรง Wi-Fi ของเราก่อนนะครับ ตรงนี้เนาะ ตรงนี้ให้เลือกเป็น Wi-Fi ตัวเดียวกันนะครับ จะเป็นอันนี้สมมุติของผมนะครับ เป็น SAJO Industry 5G นะครับ แล้วก็เป็น SAJO Industry 2.4G นะครับ นี่เป็น Wi-Fi ที่ได้มาจากตัวเราเตอร์ ตัวคอมพิวเตอร์ผมเนี่ยจะเชื่อมเป็น SAJO Industry 5G นะครับ ส่วนตัว VNet ของผมเนี่ยผมจะเชื่อมเป็น SAJO Industry 2.4G นะครับ อันนี้เราก็ทำการนะครับพิมพ์ให้มันได้แบบนี้เลยนี่ อันนี้ต้องเช็คดีนะครับ เวลาเราพิมพ์ตรงนี้เนาะนะครับ อย่างเช่นตัวนี้คำว่า SAJO Industry 2.4G นะครับ ให้มันตรงกันนะครับกับตัวชื่อ Wi-Fi ตัวนี้ของเราแบบนี้นะครับ โอเค ตัว VBOX นะครับจะเชื่อมต่อได้เฉพาะ อินเทอร์เน็ตที่เป็น 2.4G เท่านั้นนะครับ โอเค เวลาเรากรอกนะครับ เวลาเรามาติ๊กนะครับ ตรงนี้ก็ติ๊กคำว่านี่ enable นะครับอินเทอร์เน็ต แล้วก็ ติ๊กตามผมเลยนะครับ ตัวนี้ติ๊ก DHCP นะครับ ตัวนี้ก็เป็นติ๊กตรง enable Wi-Fi นะครับ ทีนี้ตรง Wi-Fi password นะครับ ก็ให้เราทำการกรอกตัว password Wi-Fi ของเราลงไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ box access password นะครับ ปกติ default เราจะเป็นเลข 8 6 ตัวนะครับ 88888 นะครับ แบบนี้ จากนั้นนะครับ เมื่อทำการกรอกเสร็จแบบของผมแล้ว นะครับ ให้ทำการกดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับ เมื่อเรากดดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ตัว VBOX ของเรานะครับ มันก็จะดังติดหนึ่งทีนะครับ ทีนี้เราก็มารอดูที่หน้าจอเรา มันก็จะขึ้นโชว์แบบนี้นะครับ ถ้าขึ้นโชว์แบบนี้แสดงว่านะครับ มันทำการรีเซ็ตขึ้นมาใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้เราทำการลองทดสอบนะครับ กด connect device ดูนะครับ กด 1 ครั้ง ถ้า connect device ได้นะครับ มันจะขึ้นโชว์แบบนี้นะครับ ขึ้นโชว์ตัว อุปกรณ์ที่เราตรวจเจอแล้วก็อันนี้จะเป็น machine code นะครับ ทีนี้จะรู้ได้ไงว่า VBOX ของเราเนี่ยมันเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับ ให้เราทำการมาสังเกตดูตรงไฟตรงนี้นะครับ ถ้าไฟตัวนี้นะครับข้างบนเนาะข้างบนก็คือเป็น power นะครับต้องสังเกตดูดีๆ ถ้า power กระพริบแบบนี้เนี่ยแสดงว่าตอนนี้แค่ไฟเข้าอย่างเดียวนะครับ ถ้ามันสามารถเชื่อมต่อกับตัวอินเทอร์เน็ตได้เนี่ย ตัวไฟช่องที่3เนี่ยมันจะติดนะครับ เราก็ต้องรอแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆ ถ้านะครับเราอยากจะรู้ว่า Connect ได้ไม่ได้นะครับ เรากดตรงนี้ดูนะครับ Test นี่ครับ Test Network กดไป1ที ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ นี่ fail นะครับ fail to get IP address of Wi-Fi นะครับ อันนี้คือยังไม่สามารถ connect ได้นะครับ เราต้องรอให้มัน connect ก่อนนะครับ โดยที่ ต้องให้ไฟนะครับ ช่อง ลิงก์ตรงนี้ให้มันติดก่อนนะครับ มันถึงจะสามารถ กด test ตัว Network ได้นะครับ เราก็รอก่อนสักครู่ครับ โอเคครับของผมนะครับ เมื่อรอไปสักพักหนึ่งนะครับ ประมาณสักไม่เกิน 3 นาทีนะครับ ตัวไฟตรงนี้มันก็จะกระพริบขึ้นมาปิ๊บปิ๊บปิ๊บให้นะครับจากนั้นเรามาที่ตรง ตัวคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เรากดคำว่า test network ดู ก็ตอนนี้เราจะเจอแล้วนะครับว่านี่มัน detect เจอตัวVBOX นะครับแล้ว VBOX เราก็สามารถเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ได้แล้วนะครับ ทีนี้เราจะทำการ add ตัว VBOX นะครับเข้ามาที่ ตัว VNet ของเรานะครับมันทำยังไงนะครับ ไปดูกันเลย